ที่ไปที่มาน่ะ
ก็ได้มานำมันปู่นี่ล่ะว่าเพิ่นหาแปด้น่ะ
โอ
เออ
ครับผม
อ่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับกะดีอกดีใจนำคุณแม่ยามดีครับ เอฟ ซี ผมอืมเลขทะเบียนรถหกหกสี่นะครับเนาะได้แข่นแข่นหาแปดลางวสันครับ เอฟ ซี ครับผมอืมได้ยินข่าวแล้วก็ฟ้าวมาเลยเนาะครับ
ห้าแปดบ่กลับบ่
อืม เพราะว่าซื้อคักซื้อแน่วสันครับ เอฟ ซี ครับผมโตเดียวบ่กลับล่างอย่างเดียวครับ เอฟ ซี ครับผมเอาอืมก็แสดงความดีอกดีใจนะแม่ย่ามเนาะครับเนาะเพราะว่ามาหาเพิ่นมือสุดท้ายบ่เห็นเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นไปหน้าครับ เอฟ ซี ครับอ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปฟังแม่ย่ามเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม
โทษโทษ
แต่ว่าถือถือบ่เทียนบ่ซ่านถือก็นะมันก็บ่ได้หลายดอกว่าซั่นดอก
เอ้อ โอ้ถึกเบิดเฮือนเลย
เออลูกชายก็ถือของมันเนาะ
ปาดโถ
โทษโทษ
อันบักสี่หกมัน
เออบักสี่หกโอ
เออรถมันน่ะมันก็บ่ซื้อหลายก็ได้กูเที่ยซื้อว่าซั่นเบิดไปพัน
้ เออ
อ่า
วันนี้ก็บ่ซื้อหลาย
โอ้
อืม
อียงยังน้อยก็ถือกันสี่หกนำเขาพุ่นน่ะอยู่พุ่
อืม
อ๋อ
นได้
คือว่าคักแน่จะเนี่ยก็หาแปดแต่ยินพอเราบอกว่า
อ่าแปด
ซื้อตัวเดียวบอกจับบอกกลับพอ
อ่ะ
ซื้อบ่กลับนี่ล่ะ
โอ
ปัดโต้ เอาเขียนแขนเลยนะ
เอาแค่หัวยายนึงให้กันคืออยู่วัดนำกันเนาะไปจังหัน
เออ
อืม
เอาล่างอย่างเดียวสั่น
โอ้โห
หังบ่หังบ่หลายเด้อว่า
เออ
เอาสองสองตัวสองพัน
อืม อ่า
เอ
โอ
อ้อืม
ล่างอย่างเดียวว่าสั่น
อื
โอ้พากันเฮ่ตึมตึมอยู่ในวัดน่ะ
ม
เออเออ
แสดงว่าถือบัตรบาท
โอ
อ่า
ถือ้เกี่ยวผู้ผู้ซื้อคือว่า
อืม
ผู้ลางคนก็เอาเมียแล้วก็บ่
เออ
บ่ซื้อ
อืม
โอ้
อื
อืม
สุพรรณ
ม
เลขสุพรรณซื้อบ่กลับไปแต่หัวแต่หัว
ปะโทปะโท
เออ
ได้ทั้งห้าแปดได้ทั้งหกหกสี่ว่าติแม่
ได้หกหกหกสี่แม่นลูกชายได้
ลูก โอ
อ่าหกสี่ก็ได้
้ เออ
ใบลอตเตอรี่ได้ใบหนึ่ง
อ่า
อืมลอตเตอรี่ห้าแปดก็ได้ใบหนึ่งอีกต่างหากอืม
อาว่า บ่ถือตาหมากับแม่บ่อยู่เฮียนนี่โอ้
โอ้
แม่นบ่แม่ว่าลูกสาวลูกสาว
มันเสียว
เออ
อยู่เมืองนอกได้ฮอดเมืองนอกเนาะ
เออ
ยังนอกได้
ลูกหลานได้เบิด
เออ
ยังนอกได้สองหมื่นว่าซั่น
โอ้
พูด
โอ้โห
ว่า
ลูกชายบ่ได้หลายดอกสองสามพันนี่
อืม โอ
เออ
ละบ่ซื้อหลาย
้
นั่นแหละผู้หนึงได้
เป็นเลขเป็นเลขสูตรของแม่หรือเลขจังไหน
นี่
หาแปดหรือว่าจะไหนที่ไปที่มาน่ะ
ละ ก็ได้มานำมันปู่นี่ล่ะว่าเพิ่นหาแปด้น่ะ
โอ
เออ
ครับผมอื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 ม
อ่า
ปู่ก็เขียนแล้วก็ถิ่มบับ
อ่า
เออ
มื้อนั้น
โอ
โอ
ถิ่มให้
้
้
ไผก็บ่ถิ่มอีถิ่มให้
ที่แม่แม่น่ะ
เออ
เออ
อืม
ถิ่มให้แล้วก็เลยเอามา
โอ้โ
โอ้
มาเขียนมาเขียนให้หมู่
ธ
เออ
เออ
เออไม่
หมู่ก็เขียนเอาเบิดแล้วไม่ออก
เออ
ผู้เอาเมียแล้วก็บ่ซื้อก็มี
อืม
เออ
เออ
อืม
หลายโพดอัน
ผู้
ไม่ออก
ผู้เอาไปบ่ซื้อ
เออ
โอ
เออ
ผู้ซื้อก็ได้
้
เออ
คือว่าคักคือว่าแน่
ผู้บ่ซื้อก็บ่ได้
อ่า
เลยแม่
ละ
ล่างอย่างเดียวพร้อมหาแปดเม็ด
อืม
ล่างอย่างเดียวแล้ว
เดียวพร้อม
เน้นล่างเลย
เป็นล่าง
ปาดตัว
โทษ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 อืม
ก็ย้อนเราไปหาเพิ่นว่าหันเพิ่นไปรับเงินแหละเนาะ
อ่า
เออ
เพิ่นไปอั่นคืนเงินติบ่
แม่
ดิ
ว้าย
ปูน
เออเพิ่นไปขึ้นเงินติ
ปูเราก็ถือ เราถือไปลอตเตอรี่อยู่
โอ้โธ
โอ่
อ๋อ้
แล้วก็เอาซื้อไว้
อืม
อืม
อยู่ว่าซั่น
อืม
อืม
เลขภูมิมาบอกเพิ่น
โอ
อืม้
อืมบ่
เลข
ตัวเดียวแข็งๆไว้เนาะอืม
ล่างแขนๆเนาะห้าแปดเนาะ
เออ
เอาสิมาแทนปูเงียมติว่าซั่นดอก
ฝันบอกว่าเนี่ย
โอ้
<laughs>
ว่าแล้ววันสิมาแทนปูเงียมบ่บัดนี้ว่าซั่นดอก
เออ
โอ้เขียนใส่กระดาษทิมให้เลยติ
เอองวดก่อนเราก็ถือเนาะสามห้าหกเนาะเลข
เออเออ
ท้ายท้ายใบลอตเตอรี่
เออแล้วมันเออสามตัวเลยอ่ะ
อ่า
เออหังบ่ซื้ออัน
อืม อืม
เลขกันธรรมดาของก่อน
โอ
อืม
น่ะเบิ่งนำเราอยู่
้ อืม
อืมอืม
อืม
วันนี้ก็มา ถืออีก
ตำตึงเลยติ
อืม
อ่าแปดเลยล่างพร้อมเลย
โอ้
โอ
ล่าง้ตัวมันมีปองเดียวเนาะ
อืม
อืมโอ้เพิ่นให้ป้องเดียวเลยบ่แม่
เพิ่นให้สามปองอยู่แต่ว่าบ่สนใจซุมนั้น
โอ
อ่า
้
มันมีสาม หยังล่ะ
อืม
สามเจ็ดหนึ่งโอ้หนึ่งเจ็ดให้แม่นหยังบุล่ะ
เออ
อืมแต่ว่าเน้นเน้นหา
ซุมนั้น
ที่แน่ๆที่แน่ๆเลยคือล่างอย่างเดียวห้าแปด
แปดนี่
เออมีปองเดียวบาด
เลย
โอ
โอ
ห้า
้
้
แปดน่ะก็มันเลยคือตะ
อืม
เมื่อ
เกาโอ้ย
นั่นน่ะเมื่อเมื่อ
เออ
อ่า
เมื่อเทวะเพิ่นก็บอกอยู่
อืม
อืมพี่น้อง
หาแปดตัวเดียวนะว่าซั่น
ตัวเดียวเลยตีพอ่
โอ้โธ อืม
ล่าง
ซุมนี้เป็น
ปาดโทษปาดโทษ
ล่าง
อืม
คือว่าน่ะมันมันบ่ถือแล้วก็โอ้ใจอ่อนลงแล้ว
อ่า
แม่น
บ่คือตะกี้
เออ
ตะกี้โอ้ยบ่ขาดแล้วบักสองสามหมื่น
อ่าโทษพี่น้อง
เออป่านนี้บ่ทันได้เซากินกันเลยว่าเถอะคันปานนั้นน่ะ
รอกดติดตามให้ครับผม
โอ้ยบ่ทันได้เซาแล้ว
เออพอดีทีมงานมาฮอดก็สิได้เฮไปอีกเออ
อืม
เออ
วันนี้แม่ฝันไป
โอ้ยบ่ทันได้ฝันเดะ
อืม
ว่าเพิ่นนำบักหกหกซะบักหนึ่ง
โอ
ข้อย้มักหกหกเดะเลขสูตรข้อยเฮ็ด
อืม
เลขเลขสุดเลขสุดงวดนี้แม่
ติ
เลขสูตรได้หกหกไว้ว่า
เฮ็ดไป
เออ
อืม
โอ้ยอิหยังล่ะ
ได้หกหกตี
เออมันเป็นหกหกสี่ตายซ้ำซะว่าซั่นดอก
เออเอา
อืม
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 อิหยังมันเฮ็ด
อืม
ตัวนี้
บ่ทันได้เบิ่ง
เฮ็ดไปไหมงวดนี้เฮ็ดไป
อืม
บวกเบิ่งก็รู้ตั่ว
ไม่ยาเฮ็ดสดๆเลยแล้วว่ะ
เอาเอาโอ้เอาสดๆเลยบาดนี้ครับเอฟ
สดๆเลยบาทพี่น้อง
ซีครับผม
อ่าของแท้ไม่ต้องรีล่าว่าซั่น
อืม เออ เออ
ภาษาเหล็กเราอะ
เออ
ใส่กันมัน
เอานี่แม่กระดาษบวกใส่นี่
มันอันนั้นที่
อ
อันนั้นซื้อไว้
เออ
ืม
ล่ะ
เออมันสิไปใส
เฮ็ดให้เห็นเห็นเลยพี่น้อง
เออเออ
อืม
จ้าๆเลย
เพราะว่าหกว่าหันเนาะหกมากคัก
อืม
เอา
คักว่าซั่นคิด
อืม
อืม
ว่าว่ะมันต้อง
อื
เลข
มาซั่น
เออ
ม
เลขตัวเดียวนี่นี้บ่รอดจักเทื่อเลยติ
เอา
โอ้ยว่าสิเอาผู้
เอาแบบจะๆเลยครับ เอฟ ซี ครับผม
งวดไปแล้วคันเลข
จ้าๆพี่น้อง เห็นจ้าๆ
อิหยัง
เขียน เน้นๆโลด
ปีหกบ่
เขียนน้อยเลยตัวใหญ่ๆเนี่ย
อืม เฮ็ดให้เห็นจ้าๆเลยพี่น้อง
อืมนี่แหละ
มันหันมันมีหยังก็ห้าหกบ่หึ งวดว่าหัน
งวดว่าหันเนี่ยห้าแปด
บ่งวดงวดก่อนห้าหกติเนาะ
งวดก่อนห้าหก
เออก้อนหาหกอืม
เออ อืม
อืม
มันมีแพงพี่น้อง
บอกมา
อ่า
เฮ็ดเอาเลยพี่
เออ
เนี่ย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 
น้องผู้ใดเฮ็ดได้
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็เลยเอากล้วยแม่งสีเนาะหกหก
ฮะ เออ
ชื่อเลขนะชื่อว่าหนึ่ง
เออ
โอ
หกหกกับหก้เจ็ด
โอ
เออ
อ่า
้เอองวดบ่หัน
อ๋อ
เอองวดวันนึงนี่ละเนี่ยเนี่ย
โอ
อ่า
เนี่ย
้บัดบ่เอาซีใส่ซะ
บ่ละ
อืมเอามาเบิ่ง
อ่า
บัดมาเบิ่งวันนี้พี่น้อง
งวดนี้บัดนี้ครับเอฟ ซี ครับผมอืม
อ้าว
อืม
งวดอัน งวดก้อนหันนะเฮ็ดให้มุเจ้าเบิ่งกันนี่โอ้ข่อยว่าตัวมันมาตัวเก่าน่ะนะมัน
เออ
อ่า
มันก็ตัวเก่าอีหลีปอบมึงเอ้ย
เออ
เฮ็ดจังได๋ก็ได้แต่หกหาเลยติ
มันดอก เออมันดอกหกหาแม่นบ่
เออ
อ่า
เออ
มาเห็นมันก็ได้ตัวเก่าน่ะหาหกหกหาอยู่นั่น
เออ
เออ
อืม
โอ้ยกูมาสูนแฮงเลยว่าซั่นแล้ว
เออ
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 อุ้ยเตี้ย
เออ
งวดนี้เด็แม่เอ้าเฮ็ดงวดนี้เฮ็ดให้เบิ่ง
เดี๋ยวนี้มันได้เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เฮ้อ
เจ็ด
หึ
ว่าเลขตัวเก่ายังสิยังอยู่เด้หกหกนี่เดียว
ตัวไหนแม่
หึ ตัวไหนก็แม่
ห้าห้าเจ็ดกับเจ็ดหก
ห้าเจ็ดกับเจ็ดหก
ห้า
อืม
โอ
เพราะว่าหาหกมันอ้อกไปแล้วเด้เลย
เออ
นี่เท่านี้ล่ะ
อืม
เอา
อืม
ห้าเจ็ดกับตัวไหนก็แม่
ห้าเจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดหกพี่น้อง
อืมก็ไปซื้ออยู่นี่
ว่างหันน่ะ
เออดอกหกหกสี่มันบ้าเครียด้เด้วะ
โอ เออ ยังเอาซีมาเสริมอีกอยู่บ่ติ
อยากเอาซีมาตายเลย
อืม
มีห้าเจ็ดหกเจ็ด
อืม
ห้าสี่หกห้า
อืม
สี่หางคอหลอด
อืม
สูตรนี้สูตรหากิน
เออ
เอาง่ายๆว่า
อ่า
สูตรนี้แม้แต่เซียนยังเฮ็ดบ่เป็น
ถ้าได้ทั่วประ แม่น
เออ
เอาหน่อยๆ
เออ
อ้าว
เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเราอะ
เออ
เฮ็ด
สูตรบ่แพงเลย
ไปก็เฮ็ด
เออ
บ่แพงสูตร
เออ เอาอยู่เถอะ
ผู้ใดถามเราก็บอกว่า
เออ
เฮ็ดได้นี่เด้อจะได้เงินเราอะ
บอกว่ามันสิแพง
เออ
แพงเฮ็ดหยัง
เออ
ผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งโลด
อืม
เออ
คันว่า
เฮ็ดเฮ็ดเอาแม่ว่าติผู้ใดอยากได้แม่นบ่
เออ อืม
อืม
หาโชคหาหมานเนาะแม่เนาะ
อ่าหามันตกมันหมอน
อืม เอา ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเป็นของแม่ยามเบื้องต้นงวดที่ผ่านมาถือทั้งล่างทั้งบนครับ
ซุ่มอยู่
เอฟ ซี ผม นะ โศกๆมันๆลำๆด้วยๆนะครับเด้อ
มันสิมาออกกัน
เอฟซีครับผม
คันใดอีกล่ะ หลอกอยู่นำรถ
บ่อยู่น้ำรถอยู่